สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ CannSociety จะมาอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมสำหรับแวดวงกัญชงกันบ้าง ซึ่งถือเป็นของขวัญปีใหม่ต้อนรับต้นปีกันเลยทีเดียวค่ะ ของขวัญปีใหม่ที่ว่านี้ก็คือ ประกาศกระทรวงเกี่ยวกับกัญชงฉบับใหม่ ซึ่งได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป เปิดให้คนไทยทุกคนปลูกได้ ใช้ประโยชน์ได้ทุกวัตถุประสงค์ สร้างมูลค่าเพิ่มในผลิตภัณฑ์ต่างๆ ทั้งยา อาหาร เครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์สมุนไพร พร้อมที่จะเดินหน้าผลักดันให้กัญชง เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ของประเทศ นอกจากนี้ นายแพทย์ไพศาลดั่นคุ้ม เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาได้เผยว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ลงนามในกฎกระทรวงขออนุญาต และการอนุญาตผลิต นำเข้า ส่งออก จำหน่าย หรือมีไว้ครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษ ประเภท ห้า เฉพาะกัญชง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา กฎกระทรวงฉบับนี้เปิดกว้างให้ทุกภาคส่วน ทั้งเกษตรกร ภาครัฐ และเอกชน ประชาชนทั่วไป สามารถขออนุญาต และนำกัญชงไปใช้ได้ในทุกวัตถุประสงค์ ตั้งแต่การแพทย์ การศึกษา การวิจัย การใช้ตามวิถีชีวิต ใช้เป็นเมล็ดพันธุ์และการค้า เพื่อนำส่วนต่างๆของกัญชงไปแปรรูป และสร้างมูลค่าเพิ่มเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆ แต่ทั้งนี้การผลิตผลิตภัณฑ์สุขภาพเพื่อจำหน่าย จะต้องขออนุญาตตามกฎหมายของผลิตภัณฑ์นั้นๆด้วย โดยเภสัชกรหญิง สุภัทราบุญเสริม รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา ได้กล่าวเพิ่มเติมว่ากฎกระทรวงฉบับนี้เปิดให้สามารถส่งออกกัญชงได้ และภายใน ห้า ปี นับแต่วันที่กฎกระทรวงนี้เริ่มใช้ จะสามารถนำเข้าเมล็ดพันธุ์เพื่อนำมาปลูกได้อีกเช่นกัน โดยผู้ที่ต้องการขออนุญาตให้ยื่นคำขอณสถานที่ที่ตั้งอยู่ตามที่ต่างๆดังนี้ กรุงเทพให้ยื่นที่อย.ต่างจังหวัดให้ยื่นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ส่วนการนำเข้าหรือส่งออกขณะนี้ให้ยื่นที่อย.สำหรับการนำไปใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพ จะมีกฎหมายรองรับการนำไปใช้ประโยชน์จากพืชกัญชงต่อไป ขอสรุปรายละเอียดการประกาศกฎกระทรวงเกี่ยวกับกัญชงฉบับนี้กันสักนิดนะคะ ว่าประกาศฉบับนี้มีรายละเอียดอย่างไรบ้าง กฎกระทรวงเปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถขออนุญาตปลูก นำเข้า และจำหน่ายกัญชงได้ โดยต้องขออนุญาตตามวัตถุประสงค์ หก ข้อ โดยมีเนื้อหาดังนี้ หนึ่ง เพื่อใช้ในส่วนราชการ สอง เพื่อใช้ในครัวเรือน ได้ครอบครัวละไม่เกินหนึ่งไร่ สาม เพื่อใช้ในเชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรม สี่ เพื่อใช้ในทางการแพทย์ ห้า เพื่อใช้ในการวิจัย หก เพื่อใช้ในการผลิตเมล็ดพันธุ์รับรอง นอกจากในการขออนุญาตแล้ว มีข้อกำหนดในการปลูกที่เกี่ยวกับการใช้เมล็ดพันธุ์ที่สามารถใช้ปลูกได้ตามวัตถุประสงค์ในการขออนุญาตปลูกแต่ละประเภท อันได้แก่ ปลูกในครัวเรือน ปลูกได้โดยไม่ต้องใช้เมล็ดพันธุ์รับรอง แต่ต้องตรวจค่าสาร ที เอช ซี ก่อนนำออกจากสถานที่ แต่หากใช้เมล็ดพันธุ์รับรองปลูก ก็ไม่ต้องตรวจค่าสาร ที เอช ซี และการปลูกในครัวเรือนไม่สามารถขออนุญาตนำเข้าเมล็ดพันธุ์ได้ ปลูกในเชิงพาณิชย์หรืออุตสาหกรรม หากปลูกเพื่อเชิงพาณิชย์หรืออุตสาหกรรมภายในประเทศ ต้องใช้เมล็ดพันธุ์รับรองในการปลูก แต่ถ้าปลูกเพื่อการส่งออก จะใช้เมล็ดพันธุ์รับรองหรือไม่รับรองก็ได้ ปลูกเพื่อการวิจัยหรือปรับปรุงพันธุ์ ไม่ต้องใช้เมล็ดพันธุ์รับรอง หากปรับปรุงพันธุ์สำเร็จแล้ว ต้องนำไปขึ้นทะเบียนพืช เพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์รับรอง โดยค่าสาร ที เอช ซี ต้องน้อยกว่า หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปลูกเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์รับรอง ต้องใช้เมล็ดพันธุ์รับรองเท่านั้น และบทเฉพาะกาลนี้ครอบคลุมระยะเวลา ห้า ปี โดยสามารถนำเข้าเมล็ดพันธุ์จากต่างประเทศ เข้ามาปลูกเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ ตามประกาศอนุญาตได้ ยกเว้นเฉพาะครัวเรือนไม่สามารถขออนุญาตนำเข้าได้ และหากปลูกเพื่อส่วนราชการ และศึกษาวิจัย สามารถปลูกได้โดยไม่ต้องใช้เมล็ดพันธุ์รับรองเช่นกัน กระทรวงสาธารณสุขได้ออกประกาศฉบับนี้เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับผู้ที่สนใจในด้านกัญชง และประชาชนชาวไทยทุกคน สำหรับวันนี้ฝากกดติดตามช่องทางต่างๆ ทางโซเชียลมีเดียของ CannSociety กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ